ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้าน พบคำตอบได้ที่ Home of Know สวัสดีครับ พบกับ Home of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมีอะไรมานำเสนอนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ
อิฐมอญโบราณหรืออิฐโบราณ วัสดุดั้งเดิมที่ใช้ในการก่อสร้างตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบัน อิฐโบราณถูกนำมาใช้ในการก่อผนังห้องให้มีสไตล์ตามโรงแรมร้านอาหาร หรือบ้านต่างๆ ซึ่งอิฐโบราณได้ถูกแบ่งออกเป็นสองลักษณะในการเผาสองประเภท นั่นก็คือ อิฐมอญโบราณเผาแกลบและอิฐมอญโบราณเผาฟืน นอกจากกระบวนการเผาที่แตกต่างกันแล้ว ยังมีอะไรที่แตกต่างกันอีกหรือเปล่า วันนี้ Home of Know จะพาเพื่อนๆ ไปค้นหาเกี่ยวกับคำตอบเรื่องนี้กันครับ อิฐมอญเผาฟืน อิฐมอญเผาฟืนนั้นมีส่วนประกอบได้แก่ 1. ดินเหนียวแก่ หรือดินเหนียวปนทราย 2. น้ำ วิธีการผลิตนั้น วัตถุดิบหลักในการผลิตคือดินเหนียวแก่ หรือดินเหนียวปนทรายที่ไม่มากเกินไป เพราะจะทำให้อิฐเปราะไม่แข็งแรง หลังจากนั้นนำดินเหนียวไปหมักไว้ มาอัดขึ้นรูปตามบล็อก หรือเครื่องอัดพิมพ์ แล้วนำอิฐไปตากแห้งในร่ม ไม่เหมือนกับอิฐโบราณเผาแกลบที่ต้องตากกลางแจ้ง เพราะเนื้อจะแตก เมื่อก้อนดินเหนียวแห้งดีจึงนำไปเผา ในเตาแบบถาวรประมาณ 10-15 วัน อุณหภูมิประมาณ 900 ถึง 1,000 องศาเซลเซียส ซึ่งใช้ฟืนเป็นเชื้อเพลิง และมีการเติมอุณหภูมิอย่างสม่ำเสมอ อิฐโบราณเผาฟืนที่ได้จะมีสีส้มเข้ม เนื้อเรียบหนาแน่น แข็งแกร่งกว่าอิฐโบราณเผาแกลบ ซึ่งนิยมนำไปก่อโชว์เช่นกัน แต่ให้ความรู้สึกที่แตกต่างกับอิฐมอญแบบเผาแกลบ เพราะพื้นผิวที่เรียบกว่า สีค่อนข้างสม่ำเสมอ อิฐมอญโบราณเผาแกลบ ส่วนประกอบคือ 1. ดินเหนียวผสมดินล้วน 2. แกลบ 3. น้ำ วิธีการผลิตนั้น หมักส่วนประกอบทั้งหมดเข้าด้วยกันเป็นเวลา 12 ชั่วโมงต่อ 1 วัน เมื่อหมักดินได้แล้ว จึงนำไปขึ้นรูปในรูปแม่พิมพ์ ตากแดดให้แห้ง ให้ก้อนดินเหนียวแห้งประมาณ 7 วัน จากนั้นนำอิฐไปเผาไฟประมาณ 7-15 วัน น้อยหรือมากกว่านั้นขึ้นอยู่กับจำนวนของอิฐในอุณหภูมิ 750 ถึง 850 องศาเซลเซียส ซึ่งอิฐโบราณเผาแกลบจะเผาในเตาแบบชั่วคราว ที่เผาครั้งเดียวแล้วรื้อออก โดยใช้แกลบเป็นเชื้อเพลิงหลัก อิฐมอญเผาแกลบจะมีความหนาแน่นน้อยกว่าอิฐมอญแบบเผาฟืน เพราะมีส่วนผสมของแกลบ เมื่อนำไปเผา แกลบที่อยู่ในตัวอิฐจะละลาย นอกจากนี้แกลบที่ใช้เป็นเชื้อเพลิง ก็จะติดอยู่ตามหน้าอิฐ จึงเป็นที่มาของความหยาบกระด้าง ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของอิฐมอญเผาแกลบ นิยมนำไปใช้ในการก่อโชว์พื้นผิวและสีมากกว่าการนำไปก่อฉาบ ให้ความรู้สึกแบบเดิม กึ่งโบราณเป็นธรรมชาติ ด้วย texture ที่ไม่เรียบและสีไม่สม่ำเสมอกัน จึงออกมาค่อนข้างสวยหรู ทั้งหมดนี้ก็จะเห็นความแตกต่างของอิฐโบราณทั้งสองประเภทที่เห็นได้อย่างชัดเจนก็คือ ผิวสัมผัส แต่เรื่องความแข็งแกร่งนั้น ถึงแม้ว่าอิฐโบราณเผาฟืนจะมีความแข็งแกร่งมากกว่า แต่ไม่แตกต่างกันมากนัก การเลือกใช้งานอยู่ที่ความชอบและความต้องการของแต่ละคน จะผิวหยาบผิวเรียบ ก็มีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวทั้งสิ้นครับ